สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THEBANK วันนี้ผมก็อยู่ในเกม FIFA ONLINE สาม หลังจากหลังจากหายไปนานมากครับผมก็ไม่มีไม่มีอะไรมาก ไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ว่างเอออะไรขนาดนั้น แล้ววันนี้ครับผมกลับมาทั้งทีก็ต้องมาเติมเชล กับการเออ เขาเรียกว่าอะไรอะฟีฟ่าใช่ไหมได้มีการอัปเดต patch เออแล้วก็จะมีนักเตะ THAILAND ครับผม อยากรู้จริงๆราคามันเท่าไหร่ เราไปดูกันเถอะ สิบหก ที เอช มีใครบ้างเนี่ย ธีรทร โอ้โห หกสิบหก เอ็ม แล้วดูตั้งขายกันเป็นร้อย ชนะทิพย์นี่ แปดสิบหก เอ็ม เลยเหรอ ธนบูรณ์ สี่สิบเจ็ด เอ็ม โอ้โห คือ อดิศักดิ์ไกรสอน สี่สิบเอ็ด เอ็ม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เราลองเอามาเทียบกับโรนัลโดปีสิบห้าดิ ใครมันจะแพงกว่า โอ้โห โรนัลโดของผม สิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบสอง เอ็ม แต่ว่า อดิศักดิ์ไกรสอนนี่ สี่สิบเอ็ด เอ็ม ซึ่งแพงครับผม ก็ธรรมดาครับผม คนไทย ก็ต้องเชียร์ไทยครับผม ราคามันก็ย่อมแพงอยู่แล้ว โอเค ครั้งนี้เราจะมาเปิดกันครับผม ไม่ขออะไรมาก ขอเมสซี่เจครับผม ใบแรก ไป โอ้โห ชาวริวชะปุย ได้อยู่นะ ห้าสิบสอง เอ็ม เลย เฮ้ย เฟี้ยว ต่อไปชนะทิพย์มา โอ้โห พีรพัฒน์ อื้อหือ ตัวสุดท้ายครับผม โอ้โห ชนวนสี ตายละ ได้กองหลังมาสอง ก็ยังดีครับผม ได้ชาริวชะปุย ก็ธรรมดาครับผม ของฟรีเอาอะไรมาก แล้วก็มาแถมๆกันไป ห้าพันแคสครับผมที่ผมแลกมา ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ซื้อเล่นๆมั่วๆไป ท็อปสามร้อย ท็อปสองร้อย อี ซี ครับ กุญแจสุ่ม ขอทองสักห้าสิบ ห้าสิบป่ะ โอ้โห ได้ม่วงมาสอง จบแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับผม ของฟรีเราก็ได้มารวมๆเท่าไหร่เนี่ย ได้ชาริวชะปุย ห้าสิบสอง เอ็ม ชนวนสี แล้วก็ใครอีกนะคนหนึ่ง ลืมละ ช่างมันเถอะ เรามาเปิด เฮ้ย อันนี้แม่งไล่เลย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย โอ้โห ใครวะเนี่ย โควา ช่างแม่งเนี่ย ไม่รู้จักครับผม ปล่อยมัน อเล็กซานโดร ยูเว่ แล้วก็ อันนี้ผมกาเลเบลก็ยังเต็งๆเลยนะที่หนึ่ง มาเบลมา บัสตีน โอเคครับผม ก็อยากจะได้ชนะทิพย์
E A Sports. It's in the game.
อ้าวเฮ้ย
Spearhead.
อยากได้สักบวกห้ามากเนี่ยใครมีขายก็วางหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไปดึง โอ้โหชาดิวเชฟปุยตะกี้เปิด ห้าสิบสอง เอ็ม ตอนนี้ สี่สิบห้าแล้วเหรอ พีรพัฒน์โอ้โหพีรพัฒน์นี่แบบ แล้วก็ชนวนสีครับผม มีแค่สี่คนนะตั้งขายนี่ก็ ใครมีตังค์ก็รีบๆไปดึงครับผมนักเตะไทยนี่ สุดยอดสุดแล้วเราภูมิใจที่เราได้ใช้นักเตะไทย นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องมีเพียงแค่นี้ผมยังไงใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เดี๋ยวจะมี live stream มาเออมาลองนักเตะกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ